ผู้ใหญ่สมชายกลับบุญ ท่านให้เป็นขวัญและกำลังใจเป็นปัจจัย สองพัน บาท บาทมันเป็นใจมีแห้งเถอะบัด สองพันบาท หมู่เจ้าจะรอแลกับบันเทพเด้อเขาเอามาแล้ว แปดพันเมื่อวานเนี่ย บันเทพแต่งัวน้อยตัวนึงเด้อว่านเนี่ย ว่าธรรมดาเด้อ บ้านเทพเทวีมีรองท้องอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อวานโอเพนหนึ่งหมื่นบาทบ่เป็นหยังสมุเจ้าสองพันนี่ หามาเทิร์นข่อยรถ <laughs> สนุกสนานนะครับสนุกสนานครับนี่แหละครับเขาบอกว่าเรือเรือประเพณีภายในตำบลนะครับภายในตำบลก่อนวันนี้วันวันที่ผ่านมาเป็นเรือโอเพนเปิดโอกาสให้อำเภอพนานิคมมาอำเภอหนองวัวซอมานะครับอำเภอพลพิสัยสุดท้ายพลพิสัยคว้าแชมป์คว้าแชมป์ไปนะครับเป็นถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดบ้านแดนเมืองนะครับได้แชมป์รับถ้วยแล้วก็เงินรางวัลจากผู้จัดงานไป นี่แหละครับนามั่งมีอัฐิรองท้องมาแล้วเทพบุตรบ้านนาหลานปู่ใหญ่ครับรองท้องแล้วท่านผู้ใหญ่สมชายกระบุญครับคนคนนี้มีการรักกับรักกีฬารักกีฬารักบ้านรักเมืองรักท้องถิ่น เป็นคณะฝ่ายปกครองคนมหาดไทยหัวใจสิงห์คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับสมชายกระบุญก็น่าชื่นชมที่ท่านมีน้ำใจดูแลลูกทีมของท่าน
หนักมันหนักกำลังหลายปวด
เดี๋ยว รอสุทธิบัตร ตารางการแข่งขันกับคณะกรรมการกำลังจัดเตรียมอยู่นะครับ
เลือกกูละ
นี้ นี้กลับมาชมผมให้ท่านชมเอามันนี่ค่อยๆขึ้นฟังแต่สมบัติสมบัติว่าเป็นเรื่องเข้าบ้าน
ไปหานะ
ก็ค่อยขึ้นไปฟังกันแหม มันมีแต่หัวได้ไหมล่ะบ้างได้ไหมยังไง เป็นแต่นายเนาะ
โอ้มืนมืนมืน
ไปใส่เบิดบุกคนมัน
มาเหมือนคนว่าล่ะ
โอ้เด็กแข่งบนนอกบานนานอกวันนี้เนาะ
มาเบิร์ดดีครับ
เออวัน
คนเหนือ
วันไม่ได้อาบน้ำอยู่
ว่า ว่าแล้วคนถามว่าอีกแล้ว
ระวังไหน
เรือตั้งสองลำกำลังเข้าจุดปล่อยทุ่นปล่อยออกมานะครับ ทั้งสองพร้อม
กำลังมาได้สูสีกันนะ
ครับ
อันไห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 น หน้าแบบน้ำครับของหัวหน้ากันจากบ้านมอไซค์ครับขอบคุณครับ เอา
บ่เขาไปดักขวาโพดวะเขาไปอยู่ตะทางขวา
เอาคนนะ แก้ไหมแก้ไหม แก้ไหม
มีสายปื้มบอกอดเศร้าอย่าไพ่อย่าเศร้าอย่าเศร้า
เอาผ่านก่อน ผ่านขึ้นน้ำก่อนก็ได้มั้ง
เศร้าตัวมันก็โยกมือมันมันก็ไปแต่เด็กจังสีเลยแค่เกมโดนเนี่ย ดากลงเลยดาก
ครับเรีย
เรียกว่ามัน
ตามคนหน่อยมันส่งไป
วงเลยวะวงแงนี่
แก้ไหม แก้ไหมแก้ไหม
แก้ไหมแก้ไหมลูกหลาน
คนไทยอย่างไปไพ่เรีย
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ ไม่แน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เขาเรียกว่าการกีฬานะครับการกีฬามีเกิดอุบัติเหตุได้ทุกช่วงชั้นและเวลา ขอเพียงพวกเราอย่าไปเผลอเรอกับการกีฬาครับวันนี้การแข่งขันแบบเรือยาวนะครับแบบเรือยาวความเสี่ยงของลูกหลานเยาวชนมันก็มีเยอะครับถ้าไม่ ว่ายน้ำเป็นหรือ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้าดื่มไปก็อย่าให้ลงนะครับลงสนามเพราะว่ามันเป็นอันตรายอันตรายกับชีวิตครับบางครั้งกำลังไม่ถึงนะครับกำลังไม่ถึง มาชมคู่ที่สองกันนะครับคู่ที่สองกันมาชมคู่ที่สองกันระหว่างเทพศักดิ์พยาตัวแทนของพี่น้องบ้านเทพเทวีพบกับเทพประบุตรบ้านนาหลานปู่ใหญ่ กับบ้านนามั่ง คู่นี้ ถ้าจะเปรียบเทียบบรรดาเซียนทั้งหลายเขามองแล้ว บ้านเทพบุตรบ้านนานั้นได้เหลี่ยมนิดๆนะครับเหลี่ยมนิดๆแต่ความเหนียวหนึบนั้นอยู่ที่เทพศักดิ์พยาครับ เป็นฝีพายที่ เมื่อวานนี้ก็มาตรฐานทั้งวันนะครับทั้งวัน ทั้งวันเลยนะครับวันเมื่อวานที่ผ่านมาเทพศักดิ์พยา ก็จะมาประลองฝีมือรอบแรกกับเทพบุตรบ้านนาหลานปู่ใหญ่หลานปู่ใหญ่ สำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสิน นะครับก็คงจะเรียก นักกีฬาทั้งสองทีมเพื่อฟังกฎเกณฑ์กติกาในการทำการแข่งขัน กับรอครับก็รอชมสักครู่นะครับเพราะว่าทำ ทำความเข้าใจกันอยู่ กองเชียร์ของพี่น้องบ้านเทพกองเชียร์ของพี่น้องบ้านนามั่งก็คงจะ ตั้งตาจดจดจ้องจ้อง รอชมกันอยู่ โอ้ยบดีใจน้ำล่องน้ำเงินผมไม่เคยลงนะ โอ้ยสมชายคุณแม่นว่าสมชาย ล่องเลย โอ้ย ทีไล่ก็ออกมาจะน้อยแน่เถอะเว้ย หรือยัง ออก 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 ไปแล้วเทพศักดิ์พยาเทพศักดิ์พยาร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์พยาเทพบุตรบรรณาหลานปู่ใหญ่เทพบุตรบรรณาหลานปู่ใหญ่ร่องน้ำเงินขับกันมาเอาจะไปไหนจะไปไหนเทพบุตรบรรณาจะไปไหนจะไปไหนร่องน้ำเงินมีอยู่เขามีอยู่เอาเทพศักดิ์พยาเทพศักดิ์พยาตัดตีมาตัดตีมาตัดตีมาอัดมาอัดมาอัดมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเทพศักดิ์พยาเทพศักดิ์พยาร่องน้ำสีแดงน้ำเงินน้ำเงินเทพบุตรบรรณาหลานปู่ใหญ่เอาเรื่องขึ้นมาเอาเรื่องขึ้นมาเข้าร่องน้ำไม่ได้สับกันไปกันมาเอาไม่กี่ไม่กี่ร่องน้ำไม่กี่ร่องน้ำสับกันมา มาใส่กันมาจับกันมาเกี่ยวกันมาไม่เกี่ยวผู้ว่าไม่เกี่ยวนายอำเภอเอามาเรือน้ำแตกกระจาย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 สับกันใส่กันมาไม่มีอะไรอัดกันเลยอัดกันเลยอัดกันเลยเทพสักยาเทพสักยาล่องน้ำสีแดงล่องน้ำเทพบุตรนาหลานปูใหญ่เทพบุตรนาหลานปูใหญ่ขับเกียร์มาบี้มาบี้มาขับเกียร์มาสับมาเทพสักยาเทพสักยาเทพสักยาล่องน้ำแดงล่องน้ำเทพบุตรนาเทพบุตรนาเทพบุตรนาล่องน้ำน้ำเงินเอาสับมาใส่มาให้เร็ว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 สับมาสับมาแดงน้ำเงินเธอเข้าเส้นชัย โอ้โห โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ ท่านผู้ชมเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ดูล่องน้ำดูล่องน้ำ ล่องน้ำแดงเทพสักยาได้เข้ารอบไปนะจ๊ะ โอ้โหเทพบุตรนะเตะนิดเดียวกับเตะนิดเดียว โอ้โห